นึกออกปะ ผมไม่ได้ทำอะไรใครแล้วผมก็เล่นอยู่กับกับสิ่งที่ผมทำ นึกออกปะผมอยากให้คุณดูขากล้องกันเฟี้ยวฟ้าวจังเลยอ่ะผมอยากให้คุณดูว่าไอ้แค่ขาขาเดียวเนี่ย ราคาร่วมดวงดาวทั้งดวงไม่สามารถประเมินค่าได้อ่ะ ไอ้แค่ขาขาเดียวนึกออกปะ และแค่ผมจะพาเพื่อนเจิ้นผมไปขี้อ่ะ นึกออกปะ เออคุณจะอะไรนักหนาน่ะทิสอด ใช่ปะ ผมอยากให้คุณดูขาจ้องเดี๋ยวผมถ่ายไว้ ไม่รู้เห็นปะเนี่ยไม่เห็นอีก ผมอยากให้คุณดูขาจ้องผมวันนี้แต่มันเห็นไม่ได้ โห หลายทีแล้วโหง้อชิปง้อชิปทิสอด ใช่ปะล่ะ ใจเย็นดิเออ คือแบบ ไม่รักกันชอบกันแล้วแล้วคุณจะปั้นผมมา แสน